สวัสดีค่ะสำหรับการนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ มาปรับใช้ในการปฏิบัติราชการของงานตรวจสอบภายใน ทางเราเล็งเห็นนะคะ ปัญหาความสำคัญที่ใหญ่เลยก็คือการแก้ไขปัญหาจากจุดเล็กๆค่ะ เพราะในหลายๆ ครั้งนะคะ เราทำการตรวจสอบ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาเพียงเล็กน้อย แต่ส่งผลกระทบที่ใหญ่เลยนะคะ โดยการแก้ไขปัญหาจากจุดเล็กๆ นี่เป็นยังไงบ้างคะ
จากการมองปัญหานะคะ เราต้องมองที่ภาพรวมก่อนนะคะ เพราะว่าลักษณะการทำงานของตรวจสอบภายในจะเป็นตรวจสอบภายในขององค์กรนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ในการมองภาพรวมนี้เราจะต้องมองที่ปัญหาก่อนนะคะ ว่าปัญหาจุดไหนที่เป็นปัญหาใหญ่ และจุดไหนที่เป็นปัญหาเล็ก ในการทำการมองปัญหานี้ เราจะต้องทำการประเมินก่อนนะคะ ประเมินว่าจุดไหนที่เราจะต้องทำการแก้ไขก่อน เพราะสิ่งไหนที่สำคัญก่อนเราสามารถที่จะมาทำ
การแก้ไข
การแก้ไข ก่อนนะคะเพราะว่า
ความจำเป็น
คำจำกัดความของ จุดใหญ่มาจุดเล็กเนี่ยในการแก้ไขปัญหานะคะ จุดใหญ่ถ้าเราจะแก้ปัญหาก่อนเนี่ยคือมันจะต้องใช้ทรัพยากรที่มากกว่า แล้วก็จุดเล็กถ้าเกิดว่ามันสำคัญกว่า เราสามารถที่จะแก้ปัญหาจุดเล็ก เพื่อที่จะไม่ให้ขยายไปจุดใหญ่ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับแนวทางที่เราได้รับฟังเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้ในการปฏิบัติงานนะคะ แม้จะเป็นตำแหน่งอื่นก็สามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการปฏิบัติราชการเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ